เป็นไงใช้ตรงนี้ลองดูลงดูที่พี่มันลึกขนาดมันสูงขนาดไหนนะฮะ
ลึกครับ
มันสูงขนาดไหนนะฮะป้าลงไปอีกนิดนึงพี่โอ้ป้าตัว
ไม่เห็น
ไปอีกนิดหนึ่งนิดไปเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เลย ป้า โอ้โหสุดแขนเลยโอเคครับโอเคครับเชิญครับเชิญข้างบนหน่อยฮะ ป้าตัวสูงขนาดนี้เลย โอ้นี่พี่น้องเรามาเยอะเลยครับ
นี่ครับ ครับผม
แล้วคนอื่นๆที่เขาไม่ได้ใช้ปุ๋ยเราเนี่ยใช้ปุ๋ยเคมีมันงามเท่ากันนี้ไหมฮะ มันงามเสมอ
บ่งามครับกันเด้ ตรงข้ามกันนั่น
โอ้ พูดน่ะน้อยๆนึงเนี่ย
ครับที่ ครับเพิ่นใส่เคมีเพิ่นเบิดหลายถุง
เบิดหลายถุงแต่กับบ่งามซ้ำนี่โอ้ครับ
ก็เห็น ครับ
อยากรวยอยากเป็นเศรษฐี ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตราช้างสองพลัง
ทุ่งเอ๋ยทุ่งรวงทองเห็นข้าวออกรวงหน้ามองดุจแสงทองสีแห่งศรัทธา
ครับเรามาที่เดิมอีกครั้งหนึ่งครับ
ที่มานิยม
มา ดูแปลงข้าวของพี่ชัยยงที่
นฤมล นวลน้องบ้านนา
ใช้ปุ๋ยช้างสองพลังนะฮะรอบที่แล้วเราเสนอไปครั้งหนึ่ง
จะสวยตามภาษา
แต่วันนี้ก็เกี่ยวกันเรียบร้อยหมดนะครับเกี่ยวหมดนะพี่เนาะ
ก็
ครับ
เกี่ยวเกือบหมดหรือยังครับของพี่เกือบหมดแล้วเหลืออีกนิดหน่อย เดี๋ยว
เดี๋ยวห้องเพิ่นดอกครับวันนี้ข้าวเจ้าผมเกี่ยวแล้วเหรอ
อ๋อข้าวเจ้าพี่เกี่ยวเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับผม
เกี่ยวเรียบร้อยหมดแล้ว12 ไร่
ครับ
วันนั้นเราลงตรงไหนครับพี่ท่วมหัวพี่
ลูกนี้แล้วครับ
ตรงนี้ใช่ไหม
ครับผม
อ๋อลงไปตรงนี้เนาะ
ครับ
ข้าวสูงขนาดนี้ไม่ล้มเลยพี่ของพี่
บัวครับ
ไม่ล้มเลยแสดงมันแข็งแรงมาก
ครับ
สูงท่วมหัวก็ไม่ล้ม
ครับ
รวงเป็นไงครับพี่รวงสรุปแล้ว
โอ้ยร่วงดีโพดครับเนี่ย
ดีไหม
นี่มันเริ่มแห้งแล้วครับเจ็ดแดดแล้ว
นี่หนา นี่ อันนี้มัดกี่วันแล้วเนี่ย
โอ้
เกี่ยวกี่วันละ
เจ้าได้อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
ครับผม
พี่ใช้วิธีเกี่ยวคนเลยไม่ใช่รถเนาะ
ครับ
วางตากแดดไว้เป็นอาทิตย์ละ
จ้างคนวัน
อ๋ออันนี้มัดเรียบร้อยแล้ว
วัด 2 บาทครับผม
อันนี้มัดเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ
รวงมีแต่รวงใหญ่ๆเลย เคยเห็นอย่างนี้ไหมเคยไหม
โอ้ยบ่เคยหรอกครับนี่ปีนี้ละงาม
ปีนี้งาม
ครับผม
งามสุด
ครับผม
ใส่ปุ๋ย
ปีสอง
ช้างสองพลัง
สร้างสองพลังครับ
ครั้งเดียว
ข้างเดียว
ใส่ครั้งเดียวจริงๆ
ครับผมข้างเดียว
ครับยืนยันกับพี่น้องเราหน่อยฮะว่าใช้กี่ครั้ง
ข้างเดียวจริงๆครับ
ครับไร่หนึ่งต่อหนึ่งกระสอบ
บ่มีแนวผสมพร้อม
ไม่ต้องผสมอะไรเลย
ครับ
ครับ ปีนี้กะว่าคาดว่าผลผลิตเป็นไงของพี่
ก็ดี
2 เท่าตัวได้ไหม
ได้
จากเดิม